นะครับผมมื้อนี้ก็สิพามายามเบ็ดนำกันรอบบ่ายๆก่อนสิไปหาค่ำนะครับผมไปครับไปดุนนำกันว่าจะได้จักโตพอได้ปนพอได้แกงบ่ครับผมไปครับ หาอยู่หากินนาแล้งนี่ได้หลายได้น้อยก็ถือว่าได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันอึดมันแล้งครับผม ได้โตสองโตก็ถือว่าดีใจแล้วครับผมสำหรับชีวิตคนหาอยู่หากินครับผมฝากติดตามช่อง รีวิวชีวิตติดดินนำเด้อครับเด้อฝากแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนำเด้อครับ ขอขอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามาแลกเปลี่ยนกันครับผมขอบคุณครับ มีซีดีก็หลายหลังเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังครับ ทางทุลักทุเลเนี่ย ผมก็สิตัดให้เบิ่งเป็นบางส่วนบางตอนเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากินแบบติดดินครับ ฝากส่อง รีวิวชีวิตติดดินนำครับผม อ่าครับ ปูนา ปูนานี่ก็เสือนอนกินพี่น้องนี่ครับเหยื่อปูนาครับผม อ้าวหลังนี่คือหมอบหมอบครับ หมดครับ น้ำ น้ำขลาย อ้าวคันเบ็ดคือบตีงเนาะ เบิ่งครับขอปักกล่องก่อนครับ ไม่เป็นไม้ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ นี่โตบ่เนาะ มีโตครับมีโต โตครับพี่น้อง มีตัวนะครับ งามครับงาม ใจเย็นครับใจเย็น สวยอยู่ครับ สวยอยู่ เหยื่อปูนะครับบ่ผิดหวังครับผม นี่ครับพี่น้อง เหยื่อปูครับ สวยอยู่ มันหมานครับผม มันหมานนะครับ เหยื่อปูนาครับผมรอบค่ำนะครับ โอ้ยหมานนะครับ ในตัวเดียวก็ถือว่าคุ้มรอบละโตก็ถือว่าคุ้มพี่น้อง ซ้ำกกแขนคิวครับอาขออนุญาตปลดปลดก่อนครับผม โอ้ยมันหมาน หมานนะครับ มันนี้ก็สิ ลองเปลี่ยนเป็นเหยื่อเขียดหมูน้ำเนื้อพี่น้องเด้อ เขียดหมูก็ไปไต่เอาครับ บริซื้อครับ ลงทุนตาแห้งครับผม อ่าพี่น้องมันหมานนะครับหมานแล้ว ยามเบ็ดนำกัน หลอบบายๆครับ ครับ ลองเบิ่งเหยื่อเขียดหมูเบิ่งก่อนครับ สิคือบ่ อ่าครับ หมานนะครับพี่น้อง อ่าครับ เก็บหมู ที่ที่เด้เนี่ย แต่เวลาถูกตัวกับคุ้มนะพี่น้องเนาะ โอเคครับ อ่ะ โอเคครับผม จุ่มน้ำก่อนครับ อืมมันนาน ไปครับพี่น้องดูดน้ำกันครับ เดี๋ยวอยู่บกกี่หลังนะครับผม ครับผม ได้มาตัวหนึ่งเดี๋ยวก็ถือว่าคุ้มครับ เมื่อกี้หลังอยู่ตรงนั้นรุดนะครับผมบ่ได้ เอากล่องลงไปน้ำครับผม ยังเหลือครับ มันมานครับ โอ้ไข่หอยเชอรี่ธรรมศาสตร์ ใหญ่เลยพี่น้อง ครับ ครับยังเหลือครับ เหลือครับ บัดตะขอให้ได้โตเฮาก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ หลังนี้เหลือครับ เหลือครับผม หลังนี้ก็เหลือครับ อู้พี่น้องปลา ปลาไปแล้วครับ ก็ยังเหลือครับ ครับ หลังก็ใหญ่มือเสานี่ครับ โอ้ตายพี่น้องขอเป็นเหยื่อก่อนครับผม น้อง ไอ้ตัวนึงก็ถือว่าคุ้มเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเหยื่อปูนาครับ หาครับ กับบรรยากาศห้วยน้องคลองบึงครับผมกับเหยื่อปูเหยื่อที่ว่าเสือนอนกินครับผม ปูนานี่จะเป็นเหยื่อที่ทนมากๆครับผม สามารถเสียบไว้เป็นอาทิตย์ก็ได้ครับ เฮาก็มาดูแลแต่ เรื่องว่าเพิ่นสิหมุนหญ้าสดหญ้าบ่ปลาบ่เห็นเฮาก็มาเอาออก แล้วก็เรื่องลวงเบ็ดเฮาครับผมนะครับมื้อนี้ก็ ใส่เหยื่อเขียดหมูนะครับเขียดอีโมนะครับที่เฮาไปไต่มา เอาเฮ็ดกินน้ำแหน่แล้วก็เอามาเฮ็ดเหยื่อปลาน้ำแหน่ตัวน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะหาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับด้วยพี่น้อง หลังนั้นดูดครับ เดี๋ยวมื้ออื่นนะสิมาแกะมืออาจสิติดตาช่วงเที่ยงๆนะครับ ช่วงนี้ก็เกือบห้าโมงแลงนะครับเข้ามาคำโพดครับผมอ่าครับบ่เป็นหยังครับพี่น้อง ลุ้นๆนำกันมันหมานนำกันคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับไปครับผมถึงเมื่อก่อนครับ